สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องสำบายดี พี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้มากับ BAO AOM คือเก่าอีกเช่นเคยครับผม <laughs> มื้อนี้ BAO AOM จะพามาอัปเดตเนาะหน้าสกายวอล์กเนาะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับว่าบนสกายวอล์กคนจะเยอะขนาดไหนครับผมปะ ไปเบิ่งไปชมนำ BAO AOM ครับ อันนี้คือบนสกายวอล์กเด้อครับปาดคนเนาะ ใกล้สิสิ้นปีแล้วครับคนคือสิมาหลายกระดอกกระเดียแท้ครับ ข้างล่างครับ คือสิมาคึกคักเลยครับ <laughs> แล้ว BAO AOM สิ ลงไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะ คนหลายปานใดครับ โอ้โหครับ เป็นภาพที่สวยงามแฮงครับผมเนาะใกล้สิสิ้นปีเลย นักท่องเที่ยวหั่ง บอกเลยครับ ว่ามาบ่หวาดบ่ไหวครับผม เบิ่งครับ โอ้โหกล้อง BAO AOM อาจสิบ่แจ้งเด้อพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า BAO AOM โทรศัพท์ บ่ค่อยโอเคครับป๊าดโธ่ครับ ฝรั่งมาเที่ยวครับ โอ้โหครับ แล่นบ่หวาดบ่ไหวครับแล่นสวนซ้ายสวนขวา ถือว่าสุดยอดนะครับคนหลายครับมื้อนี้มื้อนี้เป็น วันอาทิตย์เนาะ คนก็หลายคักหลายแน่ครับป๊าด สวยงามมีหยังปานนี้ครับพี่น้องนี่แหละครับคือเมืองไทยเนาะความเจริญนี่บ่อยากให้เว้าเลยครับ โอ้โห สุดกว่านี้ไม่มีครับครับ อ่าถ้าเป็นช่วงปีใหม่เนาะ ก็ถนนเส้นนี้เพิ่นจะปิดเลยครับบ่ให้รถแล่นผ่านคือตอนนี้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นจะจัดอ่าเทศกาลปีใหม่เนาะเดี๋ยว BAO AOM สิพาลงไปเบิ่งชั้นล่างครับ ตอนนี้ BAO AOM พา มาอัปเดตหน้าสะพานลอยครับ สะพานลอยว่าสกายวอล์กหรือว่าเรียกง่ายๆครับสะพานลอยครับ สะพานลอยเมืองไทยเนาะสุดหรูหราครับเนี่ยครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ เพิ่นเห็นก็ยังตื่นเต้นครับ <laughs> เมืองไทยเฮ็ดได้จั่งใดครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง คนหลายคักหลายแน่ครับ เด้อครับคน โทรศัพท์อ้อมเนาะ บ่โฟกัสแสงเลยครับโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์บ่ค่อยนั่นปานใดครับ เบิ่งครับหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะป๊าดพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับ นี่แหละครับคือเมืองไทยเนาะ Amazing Thailand พี่น้องเอ้ย คนอิหยังกระดอกกระเดี่ยครับ โอ้ บางคนเพิ่นก็เขินนี่ครับ <laughs> บ่อ้อมถ่ายคลิปแรกๆก็สิเขินอยู่ครับเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ สำหรับอ้อมก็ชิลๆครับ เบิ่งครับคน อ่ามุมนี้เป็นมุมอ่าที่ทุกคนต้องถ่ายรูปเนาะ เพราะว่าคนมันหลายดีครับเบิ่งครับ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับเนาะคนก็สิหลาย โอ้โหครับ เยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม เนาะ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับก่อนจะสิ้นปีนะครับเนาะคนหลายปานใดครับ โอ้โหครับ คนหลายครับหลายแน่ครับพี่น้องครับ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยครับ มื้อนี้ก็สิตรงครับอ่าวันที่ยี่สิบสี่เนาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นอ่า วันคริสต์มาสแล้วครับผม นี่ครับเมืองไทยบ่ครับสกายวอล์กของเมืองไทยยาวไปพุ่นเลยครับ เป็นภาพที่สวยงามแฮงครับเบิ่งครับ โอ้ หลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผม เบิ่งครับอันนี้เป็นที่นั่นเนาะ ที่เช็คอินอยู่แล้วครับผมที่สถานที่นี้คือสถานที่ ทุกคนต้องมาถ่ายรูปครับผม เบิ่งครับ หลั่งไหลกันมาไม่หยุดเนาะ ครับพี่น้อง คนเยอะอะไรป่านนี้ครับ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ กลางคืนทั้งสี่สวยงามกว่านี้ครับผม เบิ่งครับ มีรถไฟฟ้าแล่นผ่านน้ำมันเลยครับเด้อไปะชมบรรยากาศน้ำบอมครับ Sorry เบิ่งครับ โอ้โห คน เออเงินครับขึ้นมาได้เลือด ฟาดคนพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับ หลั่งไหลกันมาไม่หยุดไม่หย่อนครับ เต็มบันไดเลื่อนเลย โอ้โห นี่แหละครับคือเมืองไทยครับ เบิ่งครับ โอ้โหรอคิวอย่างเดียวครับหลั่งไหลกันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผม ส้มภาพบรรยากาศครับผม <laughs> สุดจริงๆครับ วันนี้สกายวอล์กของเมืองไทย บอกเลยว่าแตกแน่นอนครับปะพร้อมสภาพไปเบิ่ง ข้างหน้าครับ ว่าคน สิหลายปานใดครับป๊อดพี่น้อง อ้อจะถ่ายบนสกายวอล์กอย่างเดียวเด้อครับผมเบิ่งครับ เต็มคาราเบลเลยครับ เมืองไทยเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีจะให้ไปไหนครับผม นี่แหละครับ เพิ่นวางอ่าโครงสร้างของ เมืองไทยหรือว่าเศรษฐกิจ อย่างดีเลยครับผมเนาะ ประเทศไทยอ่าหนึ่งในอาเซียนครับที่ ที่ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มาที่ประเทศไทยครับ <laughs> มาเบิ่งนำบ่าวอ้อมครับ เบิ่งครับ ปาดโอ้ ลูกเด็กเล็กแดงครับฮะ บรรยากาศอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับลมเย็นๆหนาวๆนิดหน่อยครับ ฮะ บ่ร้อนถ้าอากาศร้อนก็คือสิบ่คักปานใดเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้อ่า High Season แล้วเนาะใกล้สิ้นปีแล้วครับผม อีกบ่กี่มื้อก็นับถอยหลังไปเลยก็สิ้นปีใหม่ครับ เบิ่งครับ ตอนนี้ข้างหน้าอ้อมจะตรงไปก็คือเป็นประตูน้ำครับผม อ่า นักท่องเที่ยวก็นิยมชมชอบมาซื้ออ่าสิ่งซื้อของเนาะกลับบ้านไปฝากครับผม ฝากญาติรายกะ ถือว่าโอเคเลยครับ เบิ่งนำอ้อมครับ บ่อ้อมเว้าบ่ม่วนหรือว่าถ่ายบ่งามก็ ขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยว สิบ่เฮิงดอกหมออ้อมก็สิได้ เสริมอุปกรณ์ครับ การทำ ถ่ายคลิปเนาะอ้อมก็ต้องได้เสริมอยู่แล้วเพราะว่าโทรศัพท์นี่บ่ไหวแน่นอนครับ โทรศัพท์แบบว่าบ่มีอ่าโฟกัสเนาะเจอแสงหน่อยหนึ่งก็ drop ไปเลยครับ เพิ่นสู้แสงบ่ค่อยได้ครับ เบิ่งคนครับหลั่งเข้ามา โอ้โหครับ ง่ายจริงเนาะ เบิ่งวิวของเมืองไทยครับช่วงเย็นๆครับ เนาะ เบิ่งครับรถพลุกพล่าน รถสวัสดิ์ส่ำเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง กระดอกกระเดี้ยก็บ่แปลกครับเพราะว่าอ่า ช่วงนี้เป็นอันช่วงเศรษฐกิจเนาะ เป็นช่วงที่เอิ้นว่าหยังว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงแบบย่านธุรกิจ สิมั่งคั่งครับ โอ้โหครับสวยงามจริงๆครับ คลิปบ่อ้อมก็จะบ่มีสาระหยังพี่น้องก็เน้นอ่า อัปเดตนักท่องเที่ยวเนาะก็จะเป็นช่วงแบบว่า นักท่องเที่ยวสิหลายบ่หรือว่าจั่งใดครับ ก็เน้นความสวยงามพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่อ้อมก็สิลากยาวๆเลยครับ ให้พี่ให้น้องได้ชมวิวบรรยากาศเนาะ ช่วงอ่ากรุงเทพมหานครครับ
ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว ก่อนที่จะสายเกินไป ขอให้ท่านถ่อมใจลงต่อหน้าพระเจ้าเถิด และเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เพื่อที่พระองค์จะได้อภัยบาปของท่าน พระเจ้าทรงเปี่ยมล้นด้วยพระทัยเมตตากรุณาต่อผู้ที่กลับใจจากบาปของตน พระเยซูสอนเราให้อธิษฐานดังต่อไปนี้ ข้าแต่พระเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ ขอทรงโปรดเมตตาต่อข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด
โอเคเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
ขอโปรดทรงชำระบาปของข้าพระองค์ให้สะอาด
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ใครก็